นี่ทุกคนน้ำไหลไหลน้ำบอกหลอยู่ได้เนาะซื้อพักเลยกันดีดันนี้ได้จานน้อยนึงสบ,บายดีสบ,บายดีทุกคนวันนี้น้องมนชิพาทุกคนมากินแกงเห็ดเฟิงนะจ๊ะวันนี้กำลังล้างอยู่เนาะเห็ดเฟิงเขาซื้อมาแต่ตลาดุงนึงสาวพันได้เป็นนันทถ้วยนึงนี่แหละทุกคนกำลังล้างอยู่เนาะตอนนี้ ล้างก่อนจะน่าจะล้างแล้วก็ซอยเป็นต้นเป็นต้นพอดีพอดีเกงพอดีคำนะ่ะนี่มันจะมีขี้ดินแบบนี้กับปาดเอาเนะข่ากับเข่ากับะปาดมาแล้วแต่ว่าน้ำแก็ยังบบองมึดนะทุกคนนี่มันจะเป็นขี้ดินติดกลนเห็ดแบบนี้ติดตีนเห็ดนะ่ะเห็ดเฟืองอ่ะสอยงามนี้นะ ก,การหอนมันเอาคือว่าฝนกับบริโตรร้พอดมีมันแดดมันแดดแห้งหอนแห้งชินะทุกคนเฮดเฟิร์มสีกแกงเส้อผักอิตูเดิมันนี้นะมีผักอิตูพร้อแซ่บๆน้ำกันเลือดคนเด้อันนี้เมนูเม,น,มนูเด็ดก็คือ เฮดเฟิรงเนาะเมนูสำรองมากอะไข่มดแดงไข่มดแดงก็ยิบหนึ่งดนวะถ้วยหนึ่งเนาะซื้อหมกละิบพัน ใี้เยอะก็แบ่งเป็น6เกมนะหกอันหกชิ้นเราูไทยแล้วหกกมอะเป็นหน่วยเปนี่ทุกคนนี่คือกันตุ้งไข่เฮแล้วโง่อะไร แบบแกงแล้วมันก็แจบลงอีกมันยุบลงอีกเลยเดือดเคืองถอยเนาะนี่ทุกคนไข่ตู่เรนนี่มัด2,000ันหอมหมดน้ำชีกแกงเสียดแกงมุดนี่เลย

แกยิบเดียวเบิดบอันขี้ไม้ขี้เบอร์ตองเบอร์ตองห้าวเบอร์โทรหัดต้นโทอยช่างสิบพันน,น, 30, นะทุกคนอาหารแสนสูงเนาะหายเนี่ยเย็บพร้อมเวลาไปต่อ,อกยกันเลยเวลาไปเงี้ยไข่มดเย็บพร้อม นเสามหมาแล้วทุกคนเสวอเก่งเหต มีแต่ทางโมฟ่ฟดเสือให้หมดนะทุกคนอันนี้ 嗯。 ใส่ชีเลยิโพมือ,อแล้ค่ะนุ๊กตุ๊กที่แถวนั้นล่ะบริไซเลยที่จริงเนี่ยมีวีนะทุกคนมีวีวีเข้านะขอสารคือเดี๋ยวว่าบริไซไม่หล่นจะร้อนอย่างนี้แหละ ไอ่ตู้ลงนลคะ่ะปมได้บันี้ไดนี่ทุกคนน้ำลายไหลน้ำบอกมีผู้เลยเยอะบอ่อแกงเห็ดเฟิงนี่ได้กินนยีบ่บ่อยามนี้นะทางพุนนะั่นทางฟังไทยคุณนะือวาต่างประเทศนะแปนไก่อยู่ลาวมีอยู่เดอ้ออยู่อาสสพรเดอ้อ เผ็ดเน้นผักนะทุกคนผักกับอันแค้นผู้ส้มนะพอด,ดีแนวละขิงชอบกันเลย หลายอยู่ได้เนาะซื้อพักเลยกันผู้ดีอันได้จานน้อยนึงแบบนี้เราต้องความเ,มเรมามอเย็นแล้วนะเหมือนเกี่งตับนี่ทุกคน ได้ซ้ำๆเก่าเนอะมันกันหย่อบลงน้อยนึงมากมากวันนี้ม,ม,นมีสองเมนูนะวันนี้มามาทุกคนมากินชาวน้ำกันเน้อมีสองเมนูนะจ๊ะวันนี้แกงเท็ดเฟืองแล้วก็ก้อยไข่มาเป็ เย็นเนอนย้อนขลุ่นี่แหละมั้ยคนปัทาองย้นเนาะกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนะจ๊ะอืมหมดอยู่ข้าวน่ะน้องมูนพาแซ่บอีกแล้วทุกคนวันนี้ น้อมหอมเผ็ดกันดลองใครมาแด่มน,นด้ทุกคน แต่กินคนเดียวเนาะบาได้มื่อกินกนําพรองอยู่บ้านถ้าเมื่อกินอยู่บ้านแห้งแสบกว่านี้อีก กินคนเดียวทุกคนก็กินน้ำก็ได้นะบม่มีเนี่ยเพิ่นกินได้จังหวัดอ่ะทุกคนม้วนคอตโต้กินข้าวกันเนาะ ชั่นี้ก่อนนะทุกคนขอตัวกินข้าวกำลยงจะมาไลฟ์สดตันรอบเดึดงๆหาางงงน้าทุกคนคลิปนี้ก็จบไปเพี่งแคน่นี้นะขอเธอทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมูลเลยล้าขอบเจอทุกคนที่เป็นกำลังเจอเผือตลอดมาเด้อตอน,นีนการหยอด ซับกระหอดหนึ่งหมื่นซับนะทุกคนดีเจอแห้งโม่ขึ้นว่าสียอดซับสีใดไวป่าน,นี้นะทุกคนขอบเจอหลายเด้อขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณจากใจอลยบายนะคลิปหนะ้าพบกันใหม่เด้อ